ชาลิดา วิจิตรวงศ์ทองชื่อเล่นว่า มิ้น เกิดวันที่ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2536 มีบิดาเป็นชาวไทยเชื้อสายจีน และมารดาเป็นลูกครึ่งไทยอินเดีย โดยมิ้นต์ ชาลิดาเป็นบุตรสาวคนโต และมีน้องชาย3คนคือ มอส ม่อน และไมโล ชื่อจริงชาลิดาแปลว่า หญิงผู้มีเสน่ห์ ชื่อเล่นชื่อ มิ้น เพราะว่าคุณแม่ของชาลิดาชอบกินลูกอมไมมิ้น มิ้น ชาลิดายังมีอีกชื่อหนึ่งว่าบาเยีย ซึ่งชื่อนี้มาจากภาษาอินเดียคุณแม่ของชาลิดาเป็นคนตั้งให้ ชาลิดามักใช้ชื่อนี้สำหรับการติดต่อสื่อสารบนโลกออนไลน์ มิ้น ชาลิดาจบการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนแม่พระฟาติมา มัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร และกำลังศึกษาระดับปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด มิ้น ชาลิดาเริ่มเข้าวงการด้วยการถ่ายแบบ และถ่ายโฆษณา มาตั้งแต่อายุประมาณ 9 ขวบ โดยมีผลงานพรีเซนเตอร์ทั้งในและต่างประเทศ มิ้น ชาลิดาเริ่มเข้ามาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 3 โดยเข้ามาเป็นนักแสดง Power T รุ่นที่ 2 ผลงานละครเรื่องแรกที่มีกับทางช่อง 3 คือเรื่อง น่ารัก แต่เริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้นในฐานะนักแสดงหญิงหน้าใหม่ ด้วยการรับบทเป็นพจนีรัตนเดชากร ในละครเรื่องดงผู้ดี หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช 2553 มิ้น ชาลิดาได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในกลุ่มนักแสดงนำในซีรีส์สี่หัวใจแห่งขุนเขา เพื่อฉลอง 40 ปีช่อง 3 ในบทของเชอเอม หรือชะเอม รับบทเป็นนางเอกในละครเรื่องปฐพีเล่รักซึ่งเป็นละครลำดับที่ 3 ในซีรีส์ชุดนี้ ในปีพุทธศักราช 2554 ชาลิดามีผลงานละคร2เรื่องคือตะวันเดือดหนึ่งในละครในโครงการ 4+1 Channel T Superstar แสดงเป็นพลอยขวัญ และในบทของหม่อมหลวงพิมพ์นฤมลนวพัฒน์ในละครเรื่องรักปาฏิหาริย์ในปีพุทธศักราช 2555 มิ้น ชาลิดามีผลงานละครหนึ่งเรื่องคือเหนือเมฆสองมือปราบจอมขมังเวทในบทของด็อกเตอร์แพรไพลิน ปีพุทธศักราช 2556 มิ้น ชาลิดามีผลงานละครซึ่งเป็นละครในซีรีส์ชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพแสดงเป็นเพียงขวัญในละครลำดับที่ 5 ของซีรีส์ชุดนี้ นั่นคือเรื่องคุณชายรณพี ปีพุทธศักราช 2557 มิ้น ชาลิดามีผลงานละครหนึ่งเรื่องคือ คิวบิก ในบท ฤทัยนาค ปีพุทธศักราช 2558 มิ้น ชาลิดามีผลงานละครหนึ่งเรื่องคือแก้วตาหวานใจในบทหวานยี่หวา หรือไข่หวาน และกำลังถ่ายทำละครอีกหนึ่งเรื่อง คือสองหัวใจนี้เพื่อเธอในบทเกวลิน